อ่ะทุกท่านใครกดทันยินดีด้วยนะ
ไปเอาโทรศัพท์หนูไปแม่
ไม่ต้องพิมพ์คำว่ากดนะกดตะกร้าก่อนนะจ๊ะตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วจ้าน้องแป้ง
โทรศัพท์พ่อมาส่งงานโทรศัพท์พ่อน่ะ ตอนนี้เหลือ
เร็วๆทุกคน
โทรศัพท์พ่อกดบ่ได้เอาโทรศัพท์
ด่วนเด้อด่วนเด้อ
ยี่สิบเก้าออเดอร์สุดท้าย
หนูแม่
ยี่สิบเก้าออเดอร์ทุกท่านเร็วๆ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ หมดคือหมดนะจ๊ะ หมดคือหมดนะจ๊ะ
นั่นแล้ว
ศูนย์จุดห้าใช่ไหม
มา ใครกดทันยี่สิบสามครับใครกดทันยินดีด้วย
ยี่สิบสามค่ะ
ไม่ต้องพิมพ์แล้วอเล็กให้กดที่ตะกร้าด่วน
ให้กดที่ตะกร้าอย่างเดียวให้กดที่ตะกร้าอย่างเดียวด่วนเลยครับ
แม่หนูไม่เอาแล้วนะ
ทุกคนสิบสี่ฟอนสิบสี่กรัม
เบิดแล้วผมก็กดบ่ได้หรอก
แม่
เบิร์ดคือเบิร์ด
สิบแปด
ใคร
แต่
ค่ะ
อีก
โทรศัพท์หนูแม่มันพอติกดให้
เบิร์ดคือเบิร์ดเด้อ
ของลากับกดไปได้ของลาแห่งรวยก็ของพ่ออีก
เอาลาลาครับพ่อก็กดด้วย
โอ้ยเรา
ไล่ด้วยกดด้วยเถียงกันด้วย <laughs> พอลูกก็เถียงกัน
สิบสามออเดอร์ค่ะ
เร็ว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 ทุกคนครับไม่เกินหนึ่งนาทีจะหมดแล้วนะจ๊ะ อีลา
อีหลาฉลาด
ใกล้หมดแล้วแต่ว่าระบบช้า
อีหลาฉลาดใจพ่อใจให้ว่าซั่น
อาระบบช้าไปนิดนึง
เมื่อยหมองแม่
หนูว่าหนูสิให้เพิ่นจ่ายให้ดีอุ้ยหามซะเลยติล่ะจ้า
อ้าว
ไม่เสียใจด้วยโทรศัพท์บอกว่ามัน
สิบออเดอร์สุดท้าย
สิบออเดอ
อเล็ก
ครับ
ร์สุดท้ายครับ
รอบนี้ไม่เพิ่มให้แล้ว
เจอสุดท้ายค่ะ
ไม่เพิ่มให้เรานะทุก
อ่า
สิบ
คน
แค่สิบออเดอร์
ออเดอร์สุดท้าย
สิบคือสิบจบคือจบหมดคือหมดนะครับอยู่
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยค่ะ
แล้วว่าพอไปอัปเดตใหม่ดีกว่า
ในฟอน อ่ะตอนนี้เขา
เพื่อการกด
ในการกดเขาอัปเดตกันแล้วนะทุกคนมา
เพื่อการตลาดของเฮา
เดี๋ยวมัน
สิบออเดอร์สุดท้ายทุกคน
ถ้าเดี๋ยวมันใช้เวลาเป็นชั่วโมง
แปดค่ะ
แปดโอ้โหโหดมากทุกท่านครับเก้าสิบเก้าบาทอย่างที่
ไม่ไม่ชั่วโมง
มันเป็นชั่วโมงเชื่อพ่อนี่
บอกไปอยู่ในมือเรา
เว็บ
เจ็ด
มีอะไรทุกท่านเห็น
เดียว
ค่ะ
แล้วนะครับอยู่ในมือเราทุกท่านเห็นแล้วและทุกท่านจะได้สินค้าซึ่งต้องบอกเลยว่าจากห้าร้อยเก้าสิบบาทกดได้ราคาเพียง
พ่อ แป๊บเดียว มาละอัปเดตให้
บ่ได้มันบ่ได้
เก้าสิบเก้าบาทเร็วๆทุกคน
มันต้องใส่ไวไฟมัน
กดไม่ทันไม่ได้นะอย่ากดแค่
ได้ค่ะ
ใช้เน็ตตัวเองก็ได้
หนึ่ง ย้ำตรงนี้อย่ากดแค่หนึ่ง
ไม่ได้โทรศัพท์พ่อมัน
และอุ๋งอิงชอบมาก
เวอร์ชันมันรองรับมัน
กระซิบอย่างนี้ดีกว่าใครได้ไปอ่ะไปยื่นให้หล่าหน้าเวทีเลยพี่ล่าใช้ตลอดใช่ไหมแม่
เชื่อพ่อนี่พ่ออัปเดตมาหลายแล้ว
โมเมนต์
ซื้อมาให้แล้ว
สิบอกให้ว่า
พ่อซื้อมาให้แล้วพี่สาวพี่ชายซื้อมาให้แล้ว
ลาหูเด้ ว่าพ่อบ่อยากจ่ายมันบ่
พี่อเล็กรู้
หมดจ้า
ไม่ใช่ไม่
ว่าน้อง
หมดจ้
อยากจ่าย
หมด
หมด
า
โทรศัพท์นั่น
แล้ว
นั่นหมดแล
เลิ้ศเลิศเลิศ
วเย
หมดแล้ว
้
เขากำลังจะซื้อมาให้ อ่ะอุ๋งอิง
เดี๋ยว
หมดหวังแล้วอ่ะ
ยังไงอุ๋งอิง
เดี๋ยวเราจะแพ็คให้สิบสี่คนนะคะ
แม่หนูหมดหวังแล้ว
สิบสี่คนเท่านั้น
ทำไมอีกอ่ะ
เอ้ยทำไมอ่ะลูก
ทำไมหมดหวังอีกอ่ะ
สิบสี่คนนี้จะได้นะคะ
หมดหวังอะไร
หมอนอิงมากดให้น้องสิ
ชีวิตเราต้องมีความหวังนะ
โทรศัพท์กดไม่ได้
หนูกดอยู่หนูจะเอา
คนคนไหนได้ก็รีวิวมาหน่อยว่าได้อ่า
ได้ ได้
พ่อเอฟ
ยังไงครับ
ซีพ่อไม่เคยมารีวิวให้หนูเลย
เอ้ย
อันนี้ได้จริงเราให้จริงนะฮะแม่เฟิร์นให้จริง
ตอนแรกอะไลฟ์พ่อไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนนู่นที่เราให้เยอะๆอะเราให้ไปทั้งหมดอะหลายแสน
ใช่
แต่ไม่มีใคร
อืม
เออพร้อม
มาเลย
เออรีวิวทาง
รีวิวพร้อมรีวิว
ทุกแพลตฟอร์มอ่ะรีวิวได้เลย
เออ F แล้วยิ่ง S ตรง เอฟ ซี เนาะคนที่รักอุ๋งกับพ่อโจนะพร้อมรีวิวอย่าลืม
แต่ผมมั่นใจว่าดีเหมือนกันกับบีบีนี่แหละ
รีวิว อ่า
ว้า
ไออ้อมั่นใจว่าดีเหมือนกันเลย
อ่า
อ่า
หมดแล้วเหรอ
อ่ะ หมดแล้วเหรอ
พร้อมครับ พร้อมครับ
อ่ะพร้อมรีวิวพร้อมรีวิว
อ่ะ ทุกคนค่ะ
ครับผม
รอบเนี้ยพี่เฟิร์นจะให้
นี่ได้มาถึงได้แล้ว
ให้อีกแล้ว อันนี้ออก
ให้อันนี้ให้อันนี้ใช่ไหมแม่
ออก ไม่ อันนี้ให้องค์หญิงรู้แล้ว แต่ว่าวันนี้เราสัญญากับ เอฟ ซี ทุกคนไว้ว่าเราจะให้สิบเอ้ยยี่สิบเครื่อง
อ้าวอ้าว
ยี่สิบเครื่อง
อ่
ขอขอยู
จ้า
โทรศัพท์ล่ะ
กดเลยจ้าเอ้าก็ว่ากดแม่ก็สิได้ล่ะก็สิได้
ของพ่อกับกูติล่ะ
อีหลาก็จะได้ได้
ของพ่อมันบอก
โอ้ยของ
ด้วย
แล้วว่าอัปเดตของพ่อมันไม่ได้
ไผของมันโอ้ยเราหูอยู่บ่พอสิให้ล่ะเสียเงินแม่นบ่
มันบอกว่าอัปเดต เออมัน
หมดจ้า
บ่ได้
อัปเดต
หมดอเล็ก
เอา
ของพ่อน่ะมันอัปเดตใหม่
น่ะพ่อลูกก็มัวเถียงกัน
ไม่พ่อพ่อลูกก็มาแต่อัปเดต
ไม่
อะไร
โทรศัพท์มันหมดอีกแล้วพ่อ
หมดแล้วพ่อ
หมดอีกแล้วเหรอ
พ่อลูกยังกดไม่ได้เลย
โอ้โห
และพ่อเซอร์ไพรส์มากตอนนี้ฮอตไปจะหนึ่งพันบ้านแล้ว
ขออีกนิดนึงได้ไหม โอ้โหโหด
ทุกคน
โอ
มาก
จะฮอตไปถึงหนึ่งพันบ้านแล้วนะคะ
้
โหดมาก ทุกคนได้ไหม
รักหนูคนเดียวดีกว่าจ้า
ไม่เอารักพ่อโจก็ต้องรักอุ๋งอิงรักอุ๋งอิงก็ต้องรักพ่อโจ
เออเอาเปรียบคนอื่นจัง
ได้ไหม
อุงอิง
เออ
จิ้มมาหนึ่งคนแล้วลูก
อ่ะ
ปักหมุดไว้หนึ่งคน
จิ้ม
อ่ะแป๊บหนึ่งอุ๋งอิงจะ
และคนนั้นจะได้รับเงินเดี๋ยวนี้เลยห้าร้อย
ไปจิ้มในตรงนู้นต้องไปจิ้มในนี้
อ่ะแป๊บหนึ่งนะอุ๋งอิงอุ๋งอิงหลับตาก็ได้ลูกจะได้เพื่อความยุติธรรม
แป๊บหนึ่งนะ
ดังนั้นเดี๋ยวอุ๋งอิงจะทำการปักหมุดแล้วนะถ้าอุ๋งอิงปักหมุดใคร
คนนั้นรับ
คนนั้นได้ห้าร้อยเลย
ห้าร้อยแล้วโอนเดี๋ยวนี้
ดำ
ใครพร้อมพิมพ์คำว่าดำขึ้นมาเลยครับ ใครพร้อมพิมพ์คำว่าดำขึ้นมาตอนนี้นาทีนี้เดี๋ยวนี้เลยจ้าอ่ะทุกคนพิมพ์คำว่าดำขึ้นมาเลย
ลากระสิพิมพ์ได้บ่นี้
โอ้ยล่ะพิมพ์ได้ แล้วเมื่อกี้น้องอุ๋งกระซิบเรานะว่าแม่ฟืนจ๋าอยากไปรอเลย
ให้กันได้
ใครที่ดูอยู่
ดำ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 เพียบเลย
หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยคนอย่าเพิ่งไป
ไม่ขาย
เห็นผิวน้องดำก็อย่าซ้ำเติม
ไหน อุ๋งอิง เอาอย่างนี้
เออ
ซ้ำเติม
นะ
ซ้ำเติม
ขอสบู่ก่อน
เดี๋ยวอย่างงี้วันเนี้ย
สวยๆเนาะแม่
อุ๋งอิงกับพ่อโจยังไม่ได้ร้องเพลงคู่กันเลยเมื่อกี้เขาเหมือนเขาอยากร้องเพลงคู่กันนะเห็นไหมเหมือนเหมือนเอื้อยอ่ะอยากร้องเพลงกับกับพ่อดูเขาแบบว่า
อ่าใส่ไป อเล็ก
ยังไงครับ
ตะกร้ามาแล้ว
อ่ะเร็วๆทุกคนตอนนี้
เอาเอาตะกร้ามาแล้วตะกร้ามาแล้ว
ยี่สิบเครื่องจะเป็นของใคร
ขอขอขอสีชมพูมา
อ่ะขอสีชมพูมาโชว์ก่อนเร็วๆทุกคน
สีชมพูอเล็กถือสีน้ำเงินเฟิร์นถือสีน้ำเงิน
มาถือสีชมพูอ่ะโอเค
บางเทื่อต้อง
เอามี
อ่ะ
ต้องต้องได้ตัดนะครับ
สีชมพูด้วยเหรอคะแม่
อ่าใช่ใช่ครับ
ช่วง ช่วงมีสินค้านะครับ
มีจริงๆมีสีขาวด้วยขี้เกียจแกะ
อ่าเอาละทุกคนที่พิมพ์ดำขึ้นมาเตรียมกดนะห้าสี่
ทุกคน
อ่ะมา cap cap เร็ว
จิ้มที่ตะกร้านะคะ iPad ยี่สิบเครื่อง
อ่ะเตรียมแคปนะทุกคนเตรียมแคปนะอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะ action ไทยโลกอีละ
โอเคนะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคไหมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบใจ
อ่ะตะกร้าเหลือเท่าไหร่แล้ว
อ่ะเร็วๆครับทุกท่านตอนนี้ใครกดต้องรีบกดอย่างที่บอกยี่เฮ
สามออเดอร์ค่ะ
เฮ้ย้
ยสามออเดอร์เร
สามออเดอร์สุด็ท้ายและ
วๆกดเลยกด
สอง
และ
เลย
ค่ะ
และเราจะไม่
กดเลยกดเลยตะกะโอ้ยเก้าเก้าเก้านาทีนี้ต้องบอกว่ายอมพ่อโจหญิง
หมดค่ะ
เพราะเจ้าอุ๋งอิงมาคือ
ยอมคารวะความปัง
ตะกร้าแตกอีกแล
ปังตลอ้ดอยู่
ว
ปังตลอดตะกร้าแตกทุกอย่างมา
แล้ว
คุณเอ็นตอบแล้วเรียบร้อย
พรึบเลยจ้ะ โอ้ยยอมยอมสองพ่อลูกคู่นี้
อ่ะ ขออ่ะ หนึ่งห้าห้าห้า
ยอมสอง
คุณเอ็นตอบแล้ว
อ่า
แม่ลูกกระซิบอะไรกัน
อ๋อ ไปทุกนาง
แม่ลูก ปักอีกปักอีก เนี่ย
ไม่เลิกไม่ลงนะไม่ลงนะ
เรารู้เลยว่าคุณเอ็นน่ะ ตอนนี้ได้ไปแล้ว นอกจากคุณเอ็นนะ เดี๋ยวอุ๋งอิงจะต้องนะ
อ่ะเราลบตะกร้าค่ะ
อารมณ์ตะกร้าเลย
และจะเป็นอีกหนึ่งรายการ
ดำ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 
ครับ อ่ามา
และจะเป็นอีกหนึ่งรายการอเล็กขอสบู่
ทุกคน
สบู่จัดไว้
วันเนี้ย
สบู่ที่ว่ามัน
ไหม
จัด
มีอันนั้นด้วยนั่นเหรอแม่
ใช่
ใช่ก็เลยบอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไง
เฮ้ย
จะมาเซอร์ไพรส์
เอาดีๆ พี่เฟิร์น เมื่อวานเนี่ย เราได้ทำการฟอกให้ดูแล้ว
วัน
และทุกคน
จะบอกให้
นี้ฟ้องไม่ได้เพราะ
ก็ฮือฮา
ว่า
ว่า
เราด้วย
น้องรีบขึ้นคอนเสิร์ต
อ่ะ วันนี้ฟอกไม่ได้
อ่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะถ้าใครเจอสบู่ก้อนแบบนี้
ครับ
โฟกัสไหม
โฟกัสโฟกัส
โฟกัส
ถ้าใครเจอสบู่ก้อนแบบนี้ทางพี่เฟิร์นรับซื้อคืนก้อนละ
โฟกัสเบาๆ
สามพัน บาท
อ่า
เออได้
ถ้าใครเจอสบู่ก้อนแบบนี้เฟิร์นรับคืนก้อนละ สามพัน บาท
ครับ
เราใส่ไปทั้งหมด ห้าพัน ก้อน
อ่า
อ่า
ทำไมพี่ทำไมพี่เสื้อขาวสวยจัง
เออนี่ไงพี่เสื้อขาว
เอ อเฮ้ยเร็วเข้ารีบเข้ามา
นี่ไงพี่เสื้อขาว
คนไหนเสื้อขาว คนไหนวะ
ทักไปเลยค่ะแอดมินทักไปเลย
คนไหนเสื้อขาว
น้องหญิงไม่พอใจแล้วน้องหญิง
ไม่
ทำไมพี่คนเสื้อขาวสวยจัง
หึงแล้ว
เอาก็มีเสื้อขาวอยู่คนเดียว
ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นคนพูดอ่ะ
ผู้หญิง
ไม่ผู้ชายผู้หญิงเป็นใครเป็นคนชมผู้ชายหรือผู้หญิง
เอาเหรอ อ่ะ เอาเอา
เออ ใครเหรอคะผู้ชายค่ะ
ไม่พี่เสื้อขาวสวยจังก็ต้อง
อ่ะมาอ่ะโอเค
อ่ะทุกคน
ผู้หญิงสวยไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เฟิร์น
ค่ะ สบู่นะคะสบู่ต้องบอกก่อนเลยว่าใครพิมพ์ว่าดำขึ้นมาตอนนี้เราให้ฟรีคนละสองก้อนทุกบ้าน
ครับ อ่ะเอาดีๆ
เราให้ฟรีคนละสองก้อนทุกบ้านแค่พิมพ์คำว่าดำขึ้นมา
ครับ
พิมพ์คำว่าดำขึ้นมาเราให้ฟรีคนละสองก้อนทุกบ้าน
ครับ
ทุกบ้านและถ้าใครมีแบบที่โชว์ไปเมื่อกี้ให้อีก สามพัน บาท
เออ
นะคะแล้ววันนี้ให้ฟรีคนละสองก้อนทุกบ้านปกติสบู่ก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสบู่ก้อนละหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เสี่ยอาร์ม
ไม่ใช่หนูไม่ได้บอกให้เอาสติกเกอร์ให้หนูให้กด
ให้กดตะกร้า
อิ๊ว
เสียอามค่ะให้กดตะกร้า
กดตะกร้าไปก่อนนะครับ เสี่ยอาร์มกดเลยจ้า
ส่งจักรวาลเนาะ
เสียอามเจ้าของไทยรถแห่ไง
โอ
เออโอ้
้ เสียอาร์มน่าจะสั่งซื้อเราประมาณสองร้อย
นะครับเสี่ยอาร์มไทยรถแห่
ใช่
อุ้ย
เอาให้หมดตะกร้าไปเลยค่ะ
สุดเลยครับเสี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้เราปักตะกร้าให้แบบไม่อั้นนะคะ
ครับผม
ดังนั้นรีบจิ้มที่ตะกร้าอย่าซื้อแค่หนึ่งนะคะ
เสร็จจากงานนี้ครับ
ครับ
ให้ซื้อหลายๆตะกร้าเพราะว่าเราให้ฟรีสบู่สองก้อนทุกบ้าน
พี่น้องครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งพบพ้อกันอยู่ที่โลตัสมีนบุรีนะครับ
ย้ำนะครับสอง
เรา
แล้วก็
ก้อนทุกบ้าน
ให้ฟรี
สำหรับ
เลย
สบู่สองก้อนทุกบ้านนะคะ
พี่น้องท่านใดนะครับแฟนๆเอฟซี ท่านไหนอยากได้สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ค่ายออก
สามก้อนนี้คุณได้ไปเลยนะครับ
และถ้าตะกร้าหมดเราลบทันที
นะครับไปรับได้เลยนะครับตอนนี้เต็มรถบอสโจเลย
อ่ะย้ำนะครับ
เสียอามกดหน่อยค่ะ
นะครับ ทักมาหาผมหลายคนหลาย
อุ้ยหลานอ้อน
อ่ะอ้อน
ท่านอยู่
แล้ว
อ้อนอ้อนโอนแล้ว
เตรียมเลยนะคร
ไม่กดไม่ได้
บอก
ับสวัสดีครับ
ให้โกรธโกรธ